ถ้าวันนี้ครับแฟนของคุณไปมีมือที่3แล้วคุณต้องการให้แฟนของคุณเลิกกับมือที่3สิ่งที่คุณต้องทำเป็นลำดับแรก วิธีการ create value ครับ create value หมายความอะไรครับ หมายความว่าถ้าคนคนหนึ่งเดินออกจากชีวิตของคุณไป นั่นเป็นเพราะอะไรครับ เป็นเพราะคุณไม่เคย present คุณค่าของตัวเองให้โลกใบนี้เห็นครับจำไว้ว่า value มาก่อนดราม่าเสมอครับ ถ้าวันนี้คุณจับได้ว่าแฟนมีมือที่สามมันอาจจะแอบคุณอยู่ก็ได้ สิ่งที่คุณต้องทำเป็นลำดับแรกครับ คือการสร้าง value ครับ ไม่ใช่ดราม่าดราม่าคือทำให้คนนี้เป็นใครเมื่อคืนใครโทรมานะครับ คนนี้ทำไมยังกดหัวใจให้อยู่ทำไมคนนี้ยังเป็นเพื่อนในโซเชียลมีเดียทำไมคนนี้มันคุณยังถึงไม่บล็อกมันไปฉันเคยบล็อกมันไปแล้วทำไมคุณถึงยังไม่บล็อกมันทำไมคนนั้นมากดหัวใจให้กับคุณ อันนี้คือดราม่าครับดราม่าคือการบอกกับเขาว่าทำไมทำให้เราเจ็บปวดครับ การสร้าง value คือการบอกกับสมองของเขาว่า การเสียฉันไปเนี่ยเท่ากับคุณเจ็บปวดครับหนึ่งครับคือการออกสังคมครับ หรือมีคนส่งดอกไม้ให้กับคุณ แต่เขาไม่เอ่ยชื่อ สองคือมีคนโทรมาหาคุณตอนดึกๆ และให้ดีหน่อยคือเพศตรงข้ามครับ แต่เขาไม่รู้ว่าเป็นใครครับสามครับ การแต่งตัวดูดีพิเศษ ในวันที่เขาไม่ได้ไปด้วยครับ หรือครับในกรณีของคนที่แยกกันอยู่แล้ว แต่คุณไปงานคุณดูดีเป็นกรณีพิเศษ เวลาเขามาส่องเนี่ยมันสร้างความสงสัยครับ ว่าคุณไปกับใคร ทำไมไปบ่อย มันจะมาเช็คอินหน้าโซเชียลมีเดียของคุณบ่อยมากขึ้น บ่อยมากขึ้น มาดูบ่อยมากขึ้น มาดูบ่อยมากขึ้น คุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง 10 เท่า ครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊ก6เล่มครับ เล่มที่1อีบุ๊ก100 ประโยคของคนมีเสน่ห์จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง แต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่าง มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 2 100 วิธีอ่านใจแฟน ไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทัน แต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขามูลค่า 1,990 เล่มที่ 3 100 โพสต์ของคนมีเสน่ห์คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณ ถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่า มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 4 อีบุ๊ก100 คำชมของคนฉลาด ถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย คนก็หลงรักคุณ แต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหน คนก็ไม่เห็นค่าของคุณ มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 5 อีบุ๊ก100 checklist ของคนมีเสน่ห์คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบ ถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตาม ถ้าตามต้องตามยังไง ถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไง ให้ได้ผลมากที่สุด และเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 6 อีบุ๊ก100 ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า คนจะเห็นคุณค่าของคุณ เพราะคุณชี้นำสมองของเขา มูลค่า 1,990 บาท อีบุ๊กทั้ง 6 ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด 11,940 บาท แต่ถ้าใคร CF โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 299 บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ 5 ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ 1 add Line ID @love_ ตอง9 2 เมื่อเข้าไปที่ Line แอดแล้วให้พิมพ์รหัส 299 3 บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ 4 แจ้งสลิปไปที่ Line แอด 5 บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง 6 เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับ ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ